สวัสดีครับพบกับผมนะครับทิดอึ่งดำดีเศรษฐีนาคราชนะครับวันนี้นะครับทิดอึ่งจะพามาเที่ยวนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ อยู่ที่ อำเภอนะครับมหาราชนะครับ พามาชมเนื้อที่สวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับเนื้อที่ทั้งหมด 24 ไร่ 1 งาน 44 ตารางวานะครับการเดินทางสะดวกสบายนะครับ ห่างจากตัวอำเภอมหาราชก็ประมาณ 5 กิโลนะครับ ห่างจาก ตัวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เดินทางสะดวกสบายนะครับไม่มากนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแค่ 27 กิโลนะครับ จากตัวจังหวัดอ่างทองนะครับประมาณ 20 กิโลนะครับเพราะว่าเขตติดต่อนี้นะครับมันจะเป็นติดต่อกันระหว่างนะครับ อยุธยากับอ่างทองนะครับ จากกรุงเทพเวสเกตนะครับ เดินทางง่ายเลยนะครับ 89 กิโลนะครับ จากเวสเกตเข้ามา สายเอเชียนะครับเลี้ยวเข้ามาอำเภอมหาราชนะครับแล้วเข้ามาที่นะครับ พื้นที่เราได้เลยนะครับ 24 ไร่ 1 งาน 44 ตารางวาเนี่ยตอนนี้ผมถ่ายอยู่บริเวณ พื้นที่ทางด้านหน้านะครับ นี่นะพื้นที่เราจะอยู่ด้านนี้นะครับ หน้ากว้างนะครับหน้ากว้างติดถนนประมาณ 100 เมตรนะครับลึกเข้าไปประมาณสัก 400 เมตรนะครับถึงพุ่มไม้นู้นนะครับ พุ่มไม้สูงนู้นนะครับ มีสระน้ำนะครับมีสระน้ำ แล้วก็เป็น ที่นานะครับโดยมากแถวนี้นะครับก็จะทำนากันเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ ถ้าเราไม่ชอบทำนานะครับเราสามารถนะครับ ปลูกที่พักอาศัยก็ได้นะครับเพราะว่ามันออกจากชุมชนมาประมาณ 300 เมตรเอา นะครับให้เลย300 เมตร <laughs> อย่าต่อรองกันเลยนะครับเนี่ยทางโน้นก็จะเป็น ชุมชนนะครับมีวัดมีบ้านเรือนนะครับอยู่ฝั่งข้ามคลองไปนะครับ ไฟฟ้านะครับไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงนะครับเพราะว่า มันต้องดึงออกมาจากทางซอยนะครับซอยที่เข้าวัดนะครับดึงออกมาประมาณสัก300 เมตรนะครับน้ำประปาก็อยู่ทางด้านนู้นนะครับเหมาะนะครับแปลงนี้เหมาะกับการทำการเกษตรทำนาหรือจะขุด ร่องทำสวนนะครับก็เหมาะนะครับ ถ้าท่านใดชอบแบบบรรยากาศแบบท้องทุ่งนะครับ พวกระบบไฟฟ้าระบบประปา ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับท่านก็ใช้ แสงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับมันจะได้ เขาเรียกอะไร ประหยัด ประหยัด แล้วเราก็เป็นส่วนตัวของเราด้วยนะครับ เนี่ย นะครับที่ผมบอกไว้นะครับทางด้านนี้นะครับเป็นเนื้อที่ ทั้งหมดนะครับ24 ไร่ 1 งาน โอ้แดดแรงมากนะครับขออภัย24 ไร่ 1 งาน 44 ตารางวานะครับ อยู่ที่อำเภอมหาราชนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเนี่ย โดยมากแล้วเขาจะทำนากันนะครับทำนาส่วนใหญ่เลยนะอันนู้นก็เป็นบ้านเรือนนะครับหมู่บ้านชุมชนเลยนะครับ ไปเดี๋ยวนะครับเดี๋ยว ผมจะพาไปชมรายละเอียดนะครับทางด้านในนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับไปชมกับผมนะครับพร้อมๆกันครับไป นะครับนี่ก็เป็นนะครับ ผืนนานะครับผืนนาของเนื้อที่ทั้งหมด24ไร่1งาน44ตารางวานะครับ อันนี้ก็เป็นลำรางนะครับลำรางที่ทาง เจ้าของที่นะครับแล้วก็เพื่อนบ้านนะครับขุดนะครับเพื่อใช้นะครับ ผันน้ำนะครับในการทำการเกษตรกันนะครับ ขอบเขตเราจะอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ย ยาวไปเลยนะครับสุดตรงนู้นนะครับประมาณ100 เมตรนะครับ <coughs> ข้อดีและข้อเสียนะครับบอกไปแล้วนะครับ ถนนนะครับถนนมันจะอาจจะแคบไปหน่อยนะครับประมาณ4 เมตร นะครับเป็นถนนคอนกรีตเข้ามาแล้วก็เป็นถนนลูกรังเข้ามานะครับเนี่ย แต่ถ้าท่านใดนะครับชอบ วิถีชนบทแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อนะครับ ขอชมพื้นที่กับทีมงานบอยเศรษฐีนคราชได้เลยนะครับ ราคาติดตามทางหน้าเพจได้เลยนะครับราคานี้นะครับ แปลงนี้เราเคยนะครับมาทำการถ่ายทำไปแล้วนะครับแต่ว่า มันหลุดจองนะครับหลุดจองนะครับ เนื่องด้วยนะครับ ทางผู้ที่เข้ามาจับจองใหม่นะครับ มีเหตุผลนะครับบางอย่างนะครับเราอย่าไป รู้เลยนะครับ ก็เลย ขอถอนสิทธิ์นะครับสิทธิ์การจองไปนะครับ นี่ หลังจากที่อื่นนะครับมันแล้งนะครับแต่ที่นี่นะครับน้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับทำนากันได้ปีละ3 ครั้งเลยนะครับ หลายๆท่านถามว่าเอ๊ะแถวมหาราชในน้ำท่วมไหมครับเคยท่วมนะครับเคยท่วม แต่ไม่ทุกปีนะครับ วันนี้แดดโอ้โห เมื่อเช้านี้ครึ้มๆนะครับ ฝนฟ้าทำท่าจะตก ช่วงนี้ร้อนมากนะครับ ไปนะครับไปชมนะครับชมเพลินๆนะครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะครับ อยากให้ นะครับท่านผู้ชมชมนะครับแล้วก็ ตัดสินใจเอานะครับว่า แปลงนี้นะครับ มันสวยขนาดไหนนะครับ บางท่านอาจจะไม่ชอบทำนานะครับท่าน สามารถทำ ปลูกร่องสวนนะครับ ปลูกพวก ไม้เศรษฐกิจก็ได้นะครับ แต่มัน ภาพมันอาจจะปุ๊บปั๊บแป๊บนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับ เราหันหน้านี้เราหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับด้านนี้นะครับ ถ้าข้างหลังเรานะครับข้างหลังของท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นทิศใต้นะครับ ทิศตะวันออกอยู่ทางด้านนี้นะครับนี่ เนี่ยนะครับ เขตชุมชนนะครับ แล้วมันก็จะมีวัดด้วยนะครับมีวัด เราสามารถนะครับท่านใดชอบนะครับชอบ ทำบุญทำอะไรก็เนี่ยครับวัดใกล้ๆเลยนะครับบุกที่พักอาศัย แล้วก็ เดินไปนะครับข้ามคลองไป นะครับ จะมีคลองชลประทานนะครับ เขาเรียกคลอง หนองกลุ่มหนองกระทุ่มนะครับหนองกระทุ่ม หนองกลุ่มมาจากไหนก็ไม่รู้ นะครับ นี่นะครับ เนี่ยมีสระอยู่ด้วยนะครับหนึ่ง ลูกทางด้านในนะครับแล้วก็มีเขาเรียก มันเป็นคล้ายๆร่องน้ำนะครับมันจะเป็นสระก็ไม่ใช่จะเป็นร่องน้ำก็ไม่ใช่นะครับ มันเชื่อมกันอยู่นะครับเชื่อมกันอยู่กับสระนะครับ เป็นเรียกสระแฝดก็ได้ นะครับ โดยส่วนรวมแล้วนะครับเขาจะทำนากันนะครับ ท่านสามารถนะครับ ท่านกลัวน้ำท่วมนะครับท่านก็ขุดคันนะครับขุดคันล้อมเลย ล้อมยาวไปเลยนะครับยาวไปเลยนะครับแล้วก็ เวลาน้ำมานะครับเราก็สามารถ สูบออกนะครับสูบออกทิ้งนะครับลงคลองชลประทานได้เลย นะครับ ท่านไม่ต้องกลัวน้ำจะขังนะครับ หรือท่านใดนะครับ น้ำไม่เพียงพอนะครับเรามีสระอยู่แล้วนะครับ ในร่องที่เราขุดคันล้อมไว้นะครับ เราก็เปิดน้ำทิ้งไว้นะครับถ้ากลัวน้ำไม่พอเราก็ใช้น้ำ ในร่องในสระเรานะครับเพื่อทำการเกษตร เนี่ย อันนี้ก็จะทำเป็นล็อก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 ไว้นะครับเรียก1กระทง2กระทงอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้รู้สึกจะมี7กระทงนะครับประมาณ7กระทงนะครับแล้วก็จะเป็นสระเลยนะครับ ไปนะครับไปชมกันนะครับ กับทิศอึ่งดำดีเศรษฐีนคราชนะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะครับ อยากให้ท่านชมไปเพลินๆนะครับ ถ้าท่านกลัวน้ำไม่พอนะครับผมแนะนำเลยถ้ากลัวน้ำไม่พอมันมีสระอยู่แล้วนะครับท่านสามารถขุดสระเพิ่มหรือขยายสระอีกนะครับ แล้วก็เอาดินมานะครับเอาดินมาถมทางด้านหน้านะครับ ด้านที่ติดถนนนี้นะครับ เพื่อปลูกที่พักอาศัยนะครับเวลา เพื่อนมาหรือว่าญาติพี่น้องมานะครับ กางเต็นท์นอนหรือว่าท่านอาจจะทำแบบ บ้านแล้วก็มีระเบียงใหญ่ๆนะครับห้องโถง ไว้นั่งเล่นนั่งคุยกันนะครับ ผมว่าเป็นแปลงที่เหมาะนะครับเพราะบรรยากาศมันดีนะครับ ยามเช้าหรือยามเย็นนะครับ ท่านก็สามารถนั่งจิบกาแฟ ชม ดวงอาทิตย์ขึ้นนะครับฟังเสียงนกเสียง สัตว์ตามเขาเรียกตามชนบทนะครับ เสียงนกเสียงไก่เขาเรียกอะไรเป็ดน้ำนกเป็ดน้ำอะไรเงี้ย มันอาจจะย้อนแสงเพราะดวงอาทิตย์มันจะตกทางด้านนี้นะครับ นี่ ดวงอาทิตย์จะตกนี้มันจะย้อนแสงแล้วนะครับ ต้องขออภัยเลยนะครับ เนี่ยท่านสามารถแบ่งนะครับแบ่งสัก2ล็อกนะครับหรือสักประมาณสัก5ไร่นะครับ เอาไว้ทำนา ส่วนหนึ่งนะครับเพื่อเก็บข้าวไว้นะครับไว้ทานนะครับ ทั้งปีนะครับ หรือท่าน ทำร่องสวนเลยร่องสวนขุด คันล้อมนะครับขุดสระแล้วก็ ปลูกไม้นะครับไม้พวกไม้ผลนะครับ ไม้ผลไว้ส่วนหนึ่งนะครับ หรือจะเป็น พืชผักสวนครัวนะครับก็ปลูกไว้ใกล้ๆบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็น พริกข่าตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ พวกกระพงกระเพราอย่างเงี้ยปลูกได้เลยนะครับเอาไว้นะครับเวลา เรากลับมาจาก การทำงานนะครับก็มาทำกับข้าวทานเองนะครับ ผมว่ามัน ได้บรรยากาศดีนะครับทำกับข้าวเองนะครับ เจอพบปะเพื่อนฝูง นะครับ ก็นั่งคุยกันนะครับ มีเรื่องอะไรก็คุยกัน นะครับ ดูนะครับดูนะครับนกเยอะเลย นู้นบินดำๆนี่นะ เห็นไหมนะครับบรรยากาศ ทำเป็นโคกเข้านะครับ ขุดสระไว้เลี้ยงปลานะครับ หรือจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในเขตชุมชนแบบแออัดนะครับเราสามารถเลี้ยงได้เลยนะครับเราไม่ต้องกลัวว่า มันจะไปรบกวนนะครับ รบกวนเพื่อนบ้าน ดูสภาพนะครับดินดีนะครับดินดีน้ำดีแถวนี้นะครับ ข้าวก็เพิ่งหว่านได้ประมาณสัก1 เดือนนะผมว่าไม่น่าเกินนั่น ไปนะครับเดี๋ยวเราไป ข้ามทางนู้นนะครับเพราะว่ามันเดินไม่ได้นะครับ นี่อันนี้น่าจะ ปลูกก่อนเรานะครับปลูกก่อนเรา สักประมาณเดือนกว่านี้นะ ข้าวอายุข้าวก็ประมาณ3 เดือนนะครับ หรือประมาณ100 110 115 วันนะครับก็เก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับ ก็ปีหนึ่งนะครับปีหนึ่งแถวนี้ก็ทำกัน3 หนนะครับ หลังจากที่อื่นนะครับที่อื่นที่ผมไปทำการถ่ายทำให้ท่านผู้ชมชมนะครับที่อื่นมันอาจจะดูแล้งๆนะครับแต่ แถวๆมหาราชนี้นะครับน้ำท่าอุดมสมบูรณ์มาก อันนี้ก็เป็นแปลงของ เพื่อนบ้านนะครับ ของเราจะไปนู่นเลยนะครับตรงไปเลยนะครับแล้วก็มีหักหน่อยหนึ่ง นะครับ ท่านใดสนใจเราก็จะต้องทำการรังวัดก่อนนะครับก่อน ซื้อการขายก่อนโอนนะครับก่อนโอน เราก็จะทำการรังวัดให้นะครับเพื่อตรวจสอบนะครับความถูกต้องนะครับของพื้นที่นะครับ ว่าตรงตามโฉนดหรือเปล่านะครับไอ้พื้นที่มันลักษณะ มันเป็นอย่างไรนะครับ เราก็ สามารถนะครับให้ท่าน ให้ทางทีมช่างรังวัดนะครับจากสำนักงานที่ดินนะครับ ก็ทำการรังวัดแล้วก็ออกเขาเรียก ใบระวางให้นะครับท่านสามารถรู้ได้เลยนะครับ ว่าขนาดนะครับ มุมหยักมุมแหลมนี้มันจะ ยาวเท่าไหร่นะครับ หรือลึกเข้าไปเท่าไหร่นะครับ ท่านสามารถรู้ได้เลยนะครับ เพราะการใช้รังวัดในเราเอานำจาก สำนักงานที่ดินนะครับเราต้องติดต่อล่วงหน้านะครับ เพื่อ จะได้มีคิวนะครับคิว มาทำการรังวัดให้กับ ท่านผู้ซื้อนะครับผู้ซื้อรายใหม่นะครับ แล้วมันก็จะตรงนะครับตรงตามโฉนดด้วยนะครับเพราะว่า อันนี้เป็นโฉนดสมัยเก่านะครับ นานแล้วนะครับไม่ได้รังวัดเลยนะครับ หลักเขตหลักหมุดมันอาจจะจมไปบ้างนะครับแต่ว่า ทีมงานช่างรังวัดเราก็จะต้องขุดนะครับขุดหาเจอนะครับแล้วก็จะฝังเสานะครับฝังเสา คอนกรีตเพื่อเห็นได้ชัดเลยนะครับ แล้วก็จะทาสีไว้ให้นะครับ ยังไม่สุดที่นะครับ ด้านในก็จะมีสระนะครับ เนื้อที่ 24 ไร่ 1 งาน 44 ตารางวานะครับขอ บอกไว้อีกทีนึงนะครับอยู่ที่ อำเภอมหาราชนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ดูน้ำท่านะอุดมสมบูรณ์มาก เดินดูทางเลยครับมันมีร่องแล้วก็มันมีน้ำที่ ล้นคันนามานะครับเดี๋ยว ตกแน่ๆนะครับ พ้นละ นะครับนี่อันนี้จะหว่านก่อนเรานะครับ ข้าวเขียวนะครับดูสภาพนะครับ ว่าดินดีน้ำดีขนาดไหนดูข้าวเขียวปึ๊ดเลย นี่ คราวที่แล้วนะครับคราวที่แล้ว ที่ผมมาทำการถ่ายทำนะครับ แปลงนี้นะครับไม่ได้ทำแต่ปีนี้นะครับ ทำแล้วนะครับเริ่มทำนาแล้ว อย่างที่บอกไว้นะครับ หน้ากว้างประมาณ100 เมตรลึกเข้ามานี่ ผมว่า400 เมตรได้นะครับประมาณ400 เมตร นะครับ เนี่ยท่านสามารถขยายสระ นะครับขยายสระแล้วก็เอาดินที่จากการขยายสระนะครับ เอาไปถมนะครับไปถมเป็นโคกนะครับทางด้านหน้าที่ตอนแรกเลยนะครับที่ผม เปิดตัวที่แรกเลยนะครับนั่นแหละแล้วก็ ปลูกที่พักอาศัยตรงนั้นได้เลยนะครับ หรือท่านจะซื้อนะครับซื้อเก็บไว้นะครับไว้ให้กับลูกหลานนะครับ พอลูกหลานโตขึ้นมานะครับท่านก็ปลดเกษียณนะครับท่านก็มอบเป็นของขวัญนะครับให้กับลูกหลานนะครับ หรือท่านจะทำเป็นโคกหนองนาสำเร็จเลยนะครับแล้วก็ให้ลูกหลานทีหลังก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือจะซื้อไว้เก็งกำไรนะครับ ก็เหมาะทีเดียวนะครับ นะครับเนี่ย นี่ก็จะเป็นสระน้ำนะครับ เนี่ยอย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ที่เจ้าของเขาบอกไว้นะครับขอบเขตจะอยู่นี่เลยนะครับ ท่านสามารถขยายสระได้เลย นะครับ โอ้ แดดแรงมากนะครับนี่ขนาด 4 โมงเย็นแล้วนะครับ เนี่ยส่วนมากจะเป็นนะครับแถวนี้จะเป็นต้นกระทุ่ม เขาจึงจะมีชื่อว่าบ้านหนองกระทุ่มเนี่ย ต้นกระทุ่มเป็นแถวเลย มันให้ร่มเงาดีนะครับ ต้นกระทุ่มนะครับไม่ใช่ต้นกระท่อมนะครับ ให้ดูรอบๆโอ้โหบรรยากาศตรงนี้นะครับได้ร่มหน่อยนะครับได้ร่มกระทุ่มนะครับ เย็นมากเลยนะครับ การเดินทางอย่างที่บอกไว้นะครับสะดวกสบายนะครับ ห่างจาก ตัวอยุธยาก็ประมาณ20กว่ากิโลนะครับ26กิโล นะครับ ห่างจาก อ่างทองนะครับประมาณ20กิโล นะครับ เซ็นทรัลเวสเกตก็89กิโลนะครับห่างจากตัวอำเภอมหาราชนะครับอำเภอมหาราชวิ่งเข้าตามถนนลาดยางมานะครับถนนลาดยางแล้วก็มาเลี้ยวเข้าถนนคอนกรีตนะครับประมาณ5กิโลนะครับก็ถึงพื้นที่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อำเภอโรงพยาบาลนะครับ สถานีตำรวจนะครับ ประมาณ5กิโลนะครับรวมๆอยู่ตรงนั้นเลยนะครับอยู่ที่ ถนนเส้น บางปะหันนะครับออกลพบุรีได้นะครับเส้นนั้นนะครับ หรือท่าน จะไปเที่ยวนะครับ อ่างทองก็ไปถึงถนนลาดยางท่านก็เลี้ยวขวานะครับแล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายตรงแยกนะครับแยก ท่าเรือลพบุรีนะครับและแยกนั้นนะครับ เข้าอ่างทองได้เลยนะครับ ผมให้ดูนะครับบรรยากาศนะครับ นู้นนะครับรถทีมงานที่จอดอยู่นู้นนะครับที่ติดอยู่กับวัดนะอันนั้นเป็นวัดนะครับ เนี่ยท่านไม่ต้องกลัวเลยนะครับเพราะมันห่างไกลวัดมากนะครับตรงนี้นะครับจุดที่ผมยืนเนี่ยประมาณนัก400 เมตรได้นะครับ เดินมาก็เหนื่อยเหมือนกันแหละนะครับ นะขยายสระอย่างที่ผมบอกไว้นะครับโอ้โหขอโทษนะครับเหงื่อเข้าตา แสบเลยนะครับ ขุดสระขยายสระนะครับแล้วก็ขุดคันล้อมนะครับ แล้วก็เหลือที่ไว้สำหรับทำนาสัก5 ไร่นะครับ5 ไร่ก็พอนะครับเอาข้าวไว้ทานเองนะครับ ข้าวแบบข้าวซ้อมมือนะครับ ข้าวสมัยเก่าๆนะครับวิตามินดีมากเลยนะครับ แล้วขุดคันล้อมรอบนะครับคันล้อมรอบแล้วก็ปลูกไม้เศรษฐกิจไว้ตามบนคันนะครับแล้วก็ ในร่องนะครับเราสามารถเลี้ยงปลาได้นะครับ หรือพูดง่าย ทำแบบเกษตร ผสมผสานนะครับ มาชมรอบๆก่อนนะครับชมมุมกว้างๆนะครับ โฉนดเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ พร้อมโอนนะครับ ราคาติดตามทางหน้าเพจได้เลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อนะครับขอชมพื้นที่กับทีมงานบอยเศรษฐีนคราชนะครับได้ทุกวันนะครับ ติดต่อล่วงหน้าสัก1 วันนะครับเราจะได้เตรียมนะครับเจ้าหน้าที่นะครับไว้คอยต้อนรับท่านนะครับแล้วก็ เตรียมมา พูดคุยนะครับเรื่องข้อมูลนะครับเบื้องต้นให้ท่านฟังนะครับ รายละเอียดนะครับ บางทีรายละเอียดที่ผม เสนอนะครับอันอาจจะไม่ครบนะครับ อยากให้ท่านเข้ามาชมด้วยตาท่านเองเลยนะครับ ว่าพื้นที่นี้นะครับดีอย่างไรนะครับ ข้อเสียอย่างที่บอกไว้นะครับถนนนะครับถนนอาจจะแคบไปหน่อยนะครับ รถก็สวนกันได้นะครับแต่ว่าต้องหาช่องทางที่หลบ นะครับมันจะมีช่องที่หลบอยู่นะครับ ไฟฟ้ายังไม่ถึงที่นะครับประปายังไม่ถึงที่นะครับดึงมาประมาณสัก100 เมตรเอา นะครับ ฝั่งตรงข้ามคลองนี่เอง นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมทิดอึ่งดำดีเศรษฐีนคราชนะครับและทีมงานบอยเศรษฐีนคราชนะครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศต่างประเทศนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับมีเงินมีทองกันทั่วหน้านะครับ แล้วก็ เข้ามาจับจองนะครับ กับช่องบอยเศรษฐีนคราชนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมทิดอึ่งดำดีนะครับขอฝากแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับ24 ไร่ 1 งาน 24 ตารางวานะครับอยู่ที่อำเภอมหาราชนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาดินดีน้ำดีนะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ